ลองดู อ่าบีฟ จานหนึ่งมันมีอยู่สามชิ้นเอง
ใส่หลายอย่างหน่อย เอามาอย่างละหนึ่งก็ได้
ยังไงครับพี่เบียร์วันนี้เรามาที่ร้านอะไร
โคบะร้านโคบะอะไรเนื้อเนื้อย่างเกาหลี
ครับผม อืม ที่นี่อยู่ที่หลังสวนนะครับ เราก็มาเป็นร้านที่เรามากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว
เออ กูไม่เคยได้มากินกับมึงเลย
จริงเหรอกูมากินกับ
นี่ครั้งแรกนี่ครั้งแรก
มากินกับป๊อปกับเต้ยบ่อยมากเลยนะ
โอ้ไม่เคยชวนอ่ะ
อ่าที่นี่เขาจะมีแบบสองอย่างแบบ
อืมนี่
à la carte ก็มีหรือจะเป็นแบบบุฟเฟ่ก็มีครับ ส่วนเมนูเนี่ยเยอะแยะมากมาย
แล้วก็อันนี้พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องเคียง
เครื่องเคียงของเกาหลีสไตล์ Korea
มีถั่วต้ม แล้วก็ผัก
ถั่วงอก
ถั่วงอกอันนี้อะไรวะมัน
มันมัน
มันแล้วเนี่ย
อันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเหรอ
อืม
เออเนี่ย
นี่เห็ด
เห็ด เห็ด แล้วนี้แตงกวาดอง
กิมจิ
แล้วก็กิมจิที่ทั่วๆไปมี นะแล้วก็เราสั่งเมนูไป
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวเราดูแล้วกัน
เพราะเราสั่งเป็นบุฟเฟ่ต์นะจัดเต็มจัดหนักครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้ทำงานมาเหนื่อยมาก
สุดยอด
อืมเราไปเล่น ละครมา
ใช่
ค่าตัวก็ไม่ได้ลงทุนเยอะชิบหาย
เป็นโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์
โปรไฟล์อะไร
อืมฮึ
ใช่ป๊อปเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
โปรไฟล์
อย่าถามว่าเหนื่อยไหม
มึงมึงเล่นบทง่ายมากนี่วันเนี้ย
อืม
นอนอย่างเดียวมึงอะ
ง่ายมากเลย
นอนอย่างเดียว
สบาย
นอนตั้งแต่กี่โมง นอนอย่างเดียว
สบาย นอนอยู่ที่หลายชั่วโมง ตัวเหนียวเหนียว
ตัวเหนียวๆด้วยเหรอ
ตัวเหนียวเหนียว
เออ
อันนี้
ด้วย
จะบอกให้นะอย่างหนึ่ง
แล้วนี่ไปอาบน้ำมายัง
เรียบร้อยแล้ว
ที่เนี่ยเนี่ยมันจะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือลิ้นวัวถ้าที่ถ้าเพื่อนๆมาสั่งลิ้นวัวมาจิ้มกับอะไรนะป๊อปเกลือกินกับเกลืออร่อยมากครับ
เออ
ลิ้นวัวเนี่ยเขาจะไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นเป็นราคาแยกมา
อืม
ก็ อยากให้ลองอยากให้ลองจริงๆ
แล้วแล้ว
เดี๋ยวอาหารจะมาละ
เฮ้ยแล้วเครื่องเคียงนี่ถ้าหมดแล้วสั่งเพิ่มได้ปะ
สั่งเพิ่มได้เครื่องเคียงอันเนี้ยนะถ้าสั่งถ้าหมดแล้วนะบอกเขาได้เลยว่าจะเอาอันไหนบ้างเราจิ้มได้เลยหมดถั่วงอกหมดเอาถั่วงอกโอเคได้หมด
โอเค
รอลมครับ
สองสองคนถึงสามคนขึ้นไป
เฮ้ยถั่ว
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อืมถั่วอร่อยวะ
ถ้าสี่คนขึ้นไปสองชั่วโมงครับผมอ่า
แต่ก็อร่อย
ราคาก็อยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงครับ มาแล้ว ไม่รู้
โอ้โหนี่เว้ย เอาเอาที่คีบป่ะ
อะไร ที่เราเห็นนะครับเป็นเนื้อหมัก เขาเรียกว่า beef bulgogi
จากพริกไทยอ่ะ
ไป ไปชูชาชูชาเนี่ยครับ beef bulgogi เดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติของ beef bulgogi เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ผมมันต้องกินพริกไทยนี่ไม่ใช่เหรอวะ
นะครับผม อ่าอย่างชิ้นนี้
เป็นเม็ด
ได้ละ beef bulgogi
มีเดียมแรเลยนะ
ชึบ
อ่า
น้ำจิ้มที่เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนี่เขาเป็นซอสเต้าเจี้ยวอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเกาหลีคือเขาจะใส่พริกใส่กระเทียมอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมแต่วันนี้เราผมจะลอง
เกลืออยู่นี่
ไม่จิ้มดูก่อนเพราะว่าเนื้อเขาหมักน้ำมันเยอะไงลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนี่ beef bulgogi นะ อือหือ เนื้อนุ่มมากแล้วหวานครับผมไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยอร่อย อันนี้คือบีนเนื้อแบบเขาเรียกว่า brisket brisket นี่คือส่วนไหนเบียร์
เสือร้องไห้
อ่าเป็นเสือร้องไห้เราลองปิ้งชู อ่า เนื้อ
ถ้าเพื่อนๆเคยได้ดูคลิปที่ไปร้านน่ะนะ นั่นดีนแอนเดลูก้า
อ่า
อ่า brisket
อ๋อนั่นคือ brisket
เบบ
เนื้อส่วนสูงเสือเสือร้องไห้
ซากิคือ
brisket
เบบมันบอกไว้ว่ามันคือเสือร้องไห้
โอเค
อืม
เดี๋ยวจะให้เบียร์ลองชิมดู
ถ้า ถ้าผิดก็โทษมันนะเว้ย
ไปย้อนดูคลิปได้นะครับผม นี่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  อันนี้ฮะที่ผมกำลังชี้อยู่ตรงนี้นะอันนี้เขาเรียกว่า ตักโปกิ
ต๊อกบอกกี
ตักโปกิอันนี้นะครับเป็น
มันเล่นได้ด้วยเหรอวะ
แป้งลูกชิ้น ผัดกับซอสเกาหลี ตอนนี้ผมตัวนี้ก็คืออร่อยนะผมผมเป็นคนคนชอบกินไอตัวนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยน้ำซอสนะ
มึงดู ผีหมูกระทะ มันกำลังจะแย่ง brisket กูไป น่ะ ไม่สำนึกนะ
ไม่รอ
นั่นไง
อร่อย เนื้อติดมัน
นี่ไง นี่ไงสังคม
เสือร้องไห้
ที่เราจะดูกันอยู่ต่อไป
หนูนิ่งๆครับ
เขาเรียกว่าส่วน beef chuck tender บึกเขาให้ซุป
คือร้านนี้ต้องถามอาจารย์เต้ย เดี๋ยว
เพื่อให้
สักพักเดี๋ยวเราจุดธูปเรียกมา
โอ้ ซุปกิมจิมาแล้วนี่คือซุปกิมจิครับอือหือซับซะหน่อยซับซะหน่อยซุปซับซะหน่อย
อะไรเนี่ยโหน่ากินว่ะ
เข้มข้นครับผมรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึงก็ได้กลิ่นของกิมจิค่อนข้างเต็มครับ
ก็กิมจิมันก็ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วป่ะ
อ่ะให้เฮียคัดเด็ก
โอ้ชิ้นมันใหญ่มากเลย
เก็บง่าย
หอมหอมขอจิ้มนิดนึง นุ่ม ละมุนมาก
อร่อยเลยครับ
เฮ้ย เราเนื้อรวมกันได้ป่าวะ
นี่คือ
ไอ้ที่มันเหมือนกันอ่ะ
เขาเรียกว่าคิมบับ ใช่ป่ะคิมบับ
อืม
เนี่ยคือคิมบับ
ซูชิของเกาหลีนั่นเองนะ
มันคือซูชิของเกาหลีนั่นเองนะครับผม ข้างในก็จะมีแบบพวกผัก แตงกวา ผักแครอทอะไรเงี้ยเยอะแยะ ลองดู นี่กินแบบไม่ไม่ต้องจิ้มเลยครับอย่างนี้เลยครับ
เออ มันต้องกินน้ำซุปแบบแบบแบบป๊อปกินนี่ป๊อปกินน้ำซุปโชว์
ค่อนข้างที่จะหอมมากเพราะด้วยความที่เขาใส่น้ำมันงาและข้าวด้วยแหละ อร่อยนะข้าวก็ออกหวานๆนิดๆใช้ได้ครับ
คือกินอย่างเงี้ยมันท่านี้มันจะอร่อยขึ้นฮะ
อร่อยดีครับมีไข่ด้วย
สาหร่ายเยอะดีเราได้กินสาหร่าย
โดนนะร้านนี้โดนนะ โอ้ยเฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวถ่ายนี้
อืมมันบรรยาย
อันนี้ก็คือเป็น อีกอีกน้ำจิ้มหนึ่งที่ผมเวลาไปกินพวกร้าน บาร์บีคิวเนื้อนี่ผมจะเอาเกลือกับพริกไทยมามาโรยให้ให้กันเพราะเวลาผมกินผมจะเอาเนื้อมาจิ้มนะเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูสักชิ้นหนึ่ง
อย่างเงี้ยนะ
เนื้อมา แล้วจิ้มเกลือทีพริกไทยที แล้วจัดไปเลยครับผม
แต่ปกติเนี่ย พริกไทยที่อร่อยต้องเป็นพริกไทย แบบเป็นเม็ด
อืม
แล้วก็เกลือต้องเป็นเกลือสมุทร
ใช่
แบบที่ร้าน Butcher ครับลองไปดู
ครับผม
ไปดูคลิป Butcher ซะ
การลิง
ลงลิ้นเหรอ
โอ้อร่อยจริง
ฮะอ๋อลิงลิงอ๋อลิงฟังเป็นลงลิ้น มันเส้น อืม มันคือวุ้นเส้นนะมันไม่ใช่เส้นบุกนะ แต่ว่า มันเส้นแปลกๆดี เราก็ได้กลิ่นพริกหยวกเยอะหน่อย ถ้าคนไม่ชอบพริกหยวกน่าจะไม่ดี โดยรวมโอเค แต่เส้นมันแปลกดีต้องลองต้องลอง อืม
ข้าวกระเทียมที่นี่คือแบบรสชาติแบบ คือมันไม่ได้ออกแบบกระเทียมแบบจ๋านะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคือมันยังได้รสชาติแบบ ผักพวกแครอทพวกแบบ อ่า
สั่งมาดิ
พวกอะไรอะหัวหอมอะไรเงี้ยครับรสชาติมันแก้มเข้ามาทำให้ กินแล้วเนี่ยรู้สึกไม่เลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดกินข้าวกระเทียมเยอะๆเข้าไปเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกเลี่ยนเหมือนกันนะโอเคเลยแหละรสชาติ
มีซีฟู้ดด้วยนะมันจะมีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้ง แต่ว่าเราไม่ได้สั่งกุ้งมาเพราะเราขี้เกียจแกะ <laughs> อันนี้ปลาหมึก มา test ความสดหน่อย ว่าจะสดอ่ะเปล่า ซีฟู้ดเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบสั่ง เพราะว่าถ้าไม่สดเนี่ย มันจะเสีย feel ทันที อืม
เป็นไงรสชาติ
กรุบดีไม่คาวโอเคสดผ่าน
ลองกินดูบ้าง
อืม เป็นไง
อือหือ
ผมปะ
เค็มว่ะ
โดนอะไรวะ
โดนเกลือ
เอาโดนเกลือ
ไปโดนเกลือในจาน
นี่ประเด็นเลย
แต่อร่อยคือ ไม่เหม็นคาว แล้วกรุบกรอบ
สั่งเนื้อเพิ่มไหม
อืม
อันนี้คือมีบิมบับครับผม
อะไรนะ
มีบิมบับ
บีบีแบบ
มีบิมบับ
โอเค
ข้าวยำเกาหลี
โอเค
วิธีการกินของเรา มันจะเป็นมันจะเป็นหม้อร้อนครับเราต้องคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากัน
ต้องกินไง ร้อนจริงป่าวะ
ลองจับดู
ลองมือลองดู
ไม่เป็นไรอย่าเลยเพื่อน คลุกไปครับผมคลุกปั๊บเขาให้
เฮ้ยโอ้โหแม่งร้อนจริงว่ะควันขึ้นเลย
ปั๊บเขาให้ ปึ๊บปึ๊บ
แล้วไข่มันจะสุกเหรอโซ
สุกดิเนี่ยนะสุกปะ
ไหนวะ
เนี่ยสุกปะล่ะ
แล้วไงต่อ
ปึ๊บกินเลย ต้องใส่ซอสโคจูจังซอสเกาหลีครับผมนี่ครับ
เอ๊ มาบเขาให้
มันคือรสซอสโคจูจัง
คืออาหารเกาหลีนี่เอะอะแม่งใส่ซอสนี้หมดใช่ปะ
เฮ้ยมันคือซอสเทพเว้ย
ใช่ไหม
แต่มันอร่อยจริงนะตอนเนี้ย
ใช่ อร่อยจริงหมัก หมู ทำซุปตัวเนี้ยเทพ แล้วคลุกปั๊บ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  อ่าพอมันเริ่มโอเคแล้วแล้วก็ตัก
รับเลย
ซัดโคเข้าไป
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมึงยังไม่ได้แดกเลย
ก็กินก่อนเป็นพิธีกร
อ๋อ
อื้อหืออร่อย
ร้อน
ร้อนด้วย มีมันแบบเนี่ยส่วนตัวผมนะผมผมชอบนะประมาณว่าจะให้ข้าวมันกรอบๆนิดนึงอ่ะแล้วกินมันจะอร่อยแต่แล้วแต่คน
อืมต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนถึงจะกรอบอืม
คนบางคนอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ย คือถ้าจะให้ถ้าจะให้มันกรอบเนี่ยคือปล่อยให้มันทิ้งไว้ก่อน
คือต้องปล่อย
สักพักหนึ่งแล้วค่อยคนคลุกคลุกคลุกครับผม
ก็ร้านนี้นะก็อะไรนะโคบะ
โอบะ
อยู่ถนน
หลังสวน
หลังสวน
อืม
เด็ดมากต้องมาลองดู
คือตรงมาเรื่อยๆอ่ะทางเส้นหลังสวนนะเกือบจะสุดทางแล้วแหละเกือบสุดไฟแดงอยู่ขวามือ
เอ้ยจอดรถตรงไหนนะ
คือถ้าถ้ามาถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยก็จอดรถริมถนนได้เลยแต่ถ้ามากลางวันก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าจะจอดได้ที่ไหนได้บ้าง
จอดรถบ้านจันเต้ย อ่า เออเดี๋ยวดูรายละเอียดข้างล่างเอาแล้วกันเดี๋ยวชานใส่ให้ว่าจอดรถยังไง
อืม
อ่าหน้าที่กูอีกแล้ว
เออหน้าที่
เนี่ย
สิบเอ็ด
<laughs> ก็
มึงโยนแบบเหี้ยมาก
ตอนนี้
สิบเอ็ดโมงถึงตีหนึ่ง
ครับ
สิบเอ็ดโมงเช้า
ก็ตอนนี้ขอพวกเรารับประทานนะครับกันต่อ ยังเพิ่งจะครึ่งท้องใช่ไหมโซ
ครับผม
<laughs> ไว้เจอกันครับคลิปหน้า
คลิปหน้าครับผม